ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone.
ฉันขอคืนนี้คืนเดียว
One night only.
พี่โก้ค่ะ ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวก็คงถึงกับพี่น่า
วันหลังขับรถมานะ อย่ามานั่งสำล้อเขาไม่ให้เข้าหน้าหมู่บ้านแล้วต้องเดินเข้าเนี่ย
เขาบอกว่า บ้านดารารับเชิญคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดา เป็นแบบว่าซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงรวมไปถึงที่บ้านเก๋กูดมากจะเห็นเลยว่าไปหน้าบ้านเขาสังเกตมองเข้าไปทะลุปุ๊บจะรู้เลยเป็นบ้านเขา
หรอ จริงหรือเปล่า
แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้สวัสดีครับ
เว้ย พี่โก้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Night Only วันนี้นะฮะเราจะมาบ้านอ้าวหลังนี้เหรอ
ค่ะ นั่นไงคะอ้าปากหวออยู่นั่นเลยอะ
นี่เลย เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละใครล่ะดาราเกาหลีหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ
โหรูปเด่นเป็นประกายมาก
แดจังอึมหรือเปล่าไม่รู้
ใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแอบมั่วนิ่มเข้าไปเลยดีกว่า
ได้เปิดประตูดูเปิดดูเปิดดูพี่โก้ค่ะ
ประตูเปิดเลย รายการเขาตีท้ายครัวเราตีหัวแล้วลากเข้าถ้ำเนาะ
ใช่ค่ะ พยายามตีหัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
มาได้ยังไงมาได้ยังไงสองคนเนี้ยห้ามเข้าหรือยัง
ไม่ใช่แขกรับเชิญหรือเปล่า
อะไรอะไรอะไร
เอ๊ะ
จะเข้าอะมีของมาหรือเปล่าคะ
พี่เอาทูบหรือเปล่าพี่น่า
หมาเห่าเลยเห็นไหมล่ะ
พี่น่าเอาทูบมาหรือเปล่า
ธูปเทียนไม่ได้เอามาด้วย
ต้องไหว้เจ้าที่ก่อน
ไม่ใช่เจ้าที่
อินกับจันหรือเปล่า
ไม่ใช่
ตายแล้ว
เงินกับทอง
เงินกับทองแล้ว
เงินกับทอง
โอ้โห
พี่จิ๊กอยู่หรือเปล่า
สวัสดี
เดี๋ยวก่อน
คะสวัสดี
ครับอยู่สวัสด
สวัสดีค่ะอียู่ค่ะอ้าวนี่มาได้ยังไงเนี่ยฮะแล้ว
ค่ะ เอาอยู่แล้วค่ะ
พี่จิ๊กของพี่จิ๊กอยู่ในนี้
ของหมายถึงของ สำอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ของ
อยู่ใน
นี่ของพี่จิ๊กอ
ของฝากนะ
กระเป๋า
ยู่ในนี้แล้วแต่ของพี่กวดน้ำไปแล้ว
ถ้ามีของฝากแล้ว เอาเหรอของ
อ๋อใช่
อยู่ในกระเป๋า
ไม่เป็นไรของพี่ไม่เป็นไร
เอาวิกได้ไหมวิกพี่จิ๊กชอบใส่วิก
เอาได้ได้อะไรก็ได้
ได้เอออะไรก็ได้ชีเอาหมดต้องมีของ
ต้องมีของมานะคะที่นี่ต้องมีของมาค่ะ
กิ๊ บแล้วกันกิ๊บมีกิ๊บ
เอาได้ได้โอเคผ่านแล้วผ่านเลย
บอกพี่จิ๊กนะว่าห้ามเอามาฝากยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่แล้วสองคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
อ้าวก็พี่จิ๊กไม่เลี้ยงหมาเนี่ยเลี้ยงสอง
เลี้ยง
อ๋อ
คนเข้าใจ
สองคน
เหรอ
ไหมดุกว่าหมาดุกว่าหมา
เขาสีกันนี่ฉันเห็นนะตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเมื่อประมาณ17 ปีที่แล้วเขายังทำ casting อ่ะ
โอ้ใช่
นี่อายุเกือบเลข 5แล้วนะแต่ยังดูแบบ
ฉันเป็นคน พี่สองคนนี้เป็นคนพาฉันเข้าวงการนะจ๊ะ
พี่เอบี
ขอบพระคุณค่ะ
คนไหนเดี๋ยวก่อนคนไหนพี่เอคนไหนพี่บีเนี่ย
โฆษณาตัวแรกของฉัน
นี่ A นี่ B เดี๋ยวไปเดาต่อกันข้างในดีกว่าเมื่อยแล้ว
เอาอย่างนี้ พี่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมลากกระเป๋าตามมา
ใช่ เอา นี่ดีนะ
ดีดีเนาะ
นึกว่าจะเป็น AF เหรอมาก็ได้มา
พี่โอ้ย
ยังไงคะพี่พาชมบ้านหน่อยรอบบ้านพี่ขาตรงนู้นอะไรอ่ะ
นี่ บ้านอย่างกับบ้านเจทอง
ไหนคะอันนี้เป็น
รูปเต็มไปหมดเลยอ่ะ
สะสมของเก่า
พี่ก็ไปดูหน่อยซิไปดูหน่อยไปดูหน่อย
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เห
นี่
ใช่
รอคะ
เป็น library ของคุณนวรัตน์ค่ะ
ผลงานต่างๆที่
นี่
ใช่
ผ่านมาเหรอ
ค่ะอันนี้ตัวตนชีจริงๆนะ
บ้านนางไม่ต้องใช้กรอบรูปเลยนะ
ชี ไม่ต้อง
ชีโฆษณาห้องน้ำใช่ไหม
ชีเป็นตัวตนจริงๆแบบว่า
ชีถ่ายโฆษณาห้อง
เลิศเนาะ
นึกว่าดาราเกาหลีเนาะอันเนี้ย
คือ
มันก็
ชีบอกว่าชีไม่อยากทำกรอบรูปเพราะเปลืองเข้าใจไหมก็ติดไปเลยอย่างนี้แปะไปเลย
อ๋อแปะไปเลย ถ้าฝนเลียแดดเลียก็ไปหาอะไรถ่ายใหม่
อะไรทำไม
เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาแปะ
พี่น่า
ใช่ เขาเลิกทำแล้วเขาก็เอามาให้
มุมนี้ มีประวัติผลงานของนางดูสิเทียบเลยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ไหมสอง
สอง
แผ่นดินของเรา
เธอเป็นนางเอกทีดาวสั้นนะคะ
ยิ้มสวัสดี อะไรเนี่ยพ่อสปาไหล
เยอะมากพี่จิ๊กเล่นหนังกี่เรื่องเนี่ย
มีเรื่องเนี่ยสามใบเถา
300 กว่าเรื่อง
300 กว่าเรื่องนางเอก 300ไงจ๊ะ
300 กว่าเรื่อง
นี่เขาคู่ซีตัวจริงนะเขารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่อยากดูไหมว่าโปสเตอร์ไหนสำคัญกับชีไหนอะมา
ไหนอะ
นี่พี่เอบี
นี่ พี่แล้วของมีค่าในบ้านอยู่ตรงไหนอะ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะรู้จักกันมากี่ปีแล้ว
บอกไม่ได้
อ๋อ
ชีไม่บอกเลย
นี่เป็นแกลเลอรี่เหรอ
นี่แกลเลอรี่นี่
เหยียบได้ไหม
คือพูดง่ายๆว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาในบ้านต้องเข้ามาดูตรงนี้ก่อน
แกลเลอรี่ นี่ชี้ให้ดูนะ ใช่ ต้องมาดูก่อนนะฮะ
อันนี้ฝั่งกิ๊กนี่ฝั่งกิ๊กนี่ฝั่งกิ๊ก
นี่ฝั่งกิ๊กฝั่งกิ๊กนี่ฝั่งกิ๊ก
ฝั่งกิ๊ก
นี่มันลูกผู้ชายนี่
นี่กิ๊กนี่กิ๊กค่ะนี่ฝั่งกิ๊ก
กิ๊กทั้งหลาย
โอ้
กิ๊กกิ๊กทั้งหลาย
ย
นี่ค่ะตัวจริงค่ะ
นี่แล้วนี่ใครเนี่ยโอ้โห
อันนี้โอ้โห
พี่เรนพี่เรน
เรนค่ะเรน
เนี่ยเขาบอกพี่จิ๊กนี่เป็นแบบว่าแฟนคลับแบบพวกดาราเกาหลีตัวจริงเลยเนาะ
แน่นอนชีมีป้ายด้วยนะชีมีป้าย
แล้วนี่ใครอะหัวพี่จิ๊กเหรอ
ไหน
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่เล่นหนังผีนี่แต่อันนี้คือสามใบเถาอันนี้นะคะ
หนังผี
สร้างชื่อค่ะอัน
สร้างชื่อ
สร้างชื่อสร้างชื่อ
นี้ค่ะทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
สร้างชื่อชีนะคะ
จิ๊กสาแอลเลยค่ะอันนั้นนะคะ
แล้วตุ๊กตานี่ล่ะคะเป็ดเนี่ยค่ะ
อันนี้ของฟรีเหมือนกัน
อ๋อของฟรีพอดีพอดี
นี่
ก็ไม่ทราบ
ได้
ฉันจำได้ว่าตามงานอีเวนต์เขาแจกคนละตัวไม่ใช่เหรอ
เหมือนกัน ใช่ ไม่ใช่
ทำไมบ้านนางได้หลายตัว
ทำไมพี่ นาง
จิ๊กไม่ได้ขอสองนะจิ๊กขอ
ได้เยอะ
ไม่ใช่
10นะเนี่ย
นี่เยอะกว่า10อีกนี่30
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะใช่มาผมอยู่ไหน
นี่
พี่เอบีขาได้ข่าวว่าทุกอย่างในบ้านนี่ฟรีหมดเลยใช่ไหม
หา ฟรีหมดค่ะจริงๆที่จริงนวรัตน์มีชื่ออีกชื่อนึงนะคะชื่อน้องฟรี
ก็
ชื่อน้องฟรีใช่ไหมคะ
ชื่อน้องฟรีค่ะ
คอนเสิร์ตก็
ก็ฟรีค่ะ
ฟรี
กินข้าวก็
ฟรีค่ะ
มาม่ายังกินฟรีเลย
ทุกอย่างฟรีนะคะ
เดี๋ยวนะ
นี่แต่สวนนางจัดฟรีหรือเปล่า
อ๋อไม่
อ๋อเสียตังค์นะ
อันนี้จ้างคน
แต่ว่าบ้านก็ได้มาฟรี
ฟรี
เลิศเนาะ
แล้วนางอยู่ไหนล่ะคะคุณพี่จิ๊ก
อยู่ข้างในนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ข้างในนะ
ฉันว่าไก่นี่ก็ได้ฟรีนะเนี่ย
ถูก
อันนี้ฮวงจุ้ยนะคุณนวรัตน์นี่แบบว่าเขาแบบ
อ๋อ เขาต้องทุกอย่าง
นางเล่นของเหรอ
เล่นของฮวงจุ้ยหมดเลยตามฮวง
ตามฮวงจุ้ย
เออใช่เขาจะแบบว่า
จุ้ยคิดเองด้วย
คิดเองเออเองด้วยหรือเปล่า
คิดเองหมดทุกอย่างถูกต้อง
ว่าถูกตามหลัก
นี่แล้วเราเข้าไปเลยเนาะ
เชิญเลยค่ะคุณเชิญเลยค่ะ
เข้าไปเลยตอนแรกไม่ให้เข้าเพราะมีของให้ลาก
ของ
มีของ
เท่านั้นน่ะ
ใช่เลย
แล้วเข้าได้
โอ้โหเต็มที่เลยค่ะเดินเลยค่ะ
นี่นะ
มีของแล้ว
บ้านนี่ถ่ายละครได้เลยนะเนี่ย
ได้
อุ้ยรูปเธอ everywhere เลยค่ะ
แต่ชีเก็บตังค์นะชีไม่ถ่ายฟรีนะถ่ายฟรีนะ
นี่ นี่นะ
ฮะ
ดูสิ นี่เซตแบบว่าเหมือนแบบอยู่แบบมุมนึงเป็นตากอากาศหลุยหมดเลยเนี่ย
เมาเจ้าของบ้านเขามาตั้งนาน
แล้วซากมะม่วงดองนี่ของใครฮะ
ชี
ของมะม่วงอ๋อของคนที่รัก
อ๋อที่รักโยมมาทาน
อ๋
ดีเรา
เอง
อ
ลืมเก็บ
แต่เขาจัดบ้านซะสวยจะกินขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
หนังสือก็ได้มาฟรีหรือเปล่า
อันนี้สมัคร
อ๋อสมัครโอ้โห
แล้วพัดลมนี่ล่ะ
เก้าอี้
อันนี้ฟรี
ฟรี
เล่นรายการแล้วได้ฟรีมา
ได้ฟรีพี่จิ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
Come on, baby, come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone.
ฉันรักกันแค่คืนเดียว
One night only.
สวัสดีค่ะ เราไม่ได้แทงข้างหลังเลยนะไอ้ฟรีฟรีฟรีตลอดทางมาเนี่ย
เหรอ อันไหนอะ
พี่รักกับพี่ยงเขาบอกว่าทุกอย่างในบ้านได้ฟรีจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
เออ
เชิญเลยค่ะ
เนี่ยดูสิแต่พี่จิ๊กเป็นคนเป็นระเบียบมากอ่ะคือทุกอย่างมัน
ใช่ค่ะ บ้าน
ใหญ่แต่สะอาด
สะอาด
สะอาดสะอ้าน
เหรอ
รักสะอาดมาก
ชอบ
แล้วอันนี้ครับพี่จิ๊กหมา
หมาก็อยู่ในถ้วยแก้ว
อ๋อ
ไอ้หมานี่ก็แถมมาไง
คือมันมีผีมันมีผีถ้วยแก้วนี่เป็นหมาถ้วยแก้ว
เป็นหมาถ้วยแก้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่จิ๊กพาแบบเดินเล่นๆดีกว่า
พาชมดีกว่า
จ้ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
พอจงได้เล่น
เพราะมันมีหลายโซนมากเลยพี่จิ๊ก
อ่ะเพราะว่าทุกโซนจะต้องเป็นตามหลักฮวงจุ้ยด้วยไหม
มันก็เป็นมุม เอาลูกไหม
อ๋อ
อันนี้ก็ฟรี
อันนี้แนวแต่งนี่แรงบันดาลใจอะไรพี่จิ๊ก
ค่ะแรงบันดาลใจแฟนคลับให้มาเขาบ้าตุ๊กตาบายกันอันนี้ก็บ้าตุ๊กตาเปลือย
ดิฉันว่าเราไปทำหน้าที่ดีกว่าค่ะ
ได้
ไปเตรียมของ
ไปเฝ้าบ้านต่อนะคะเออก็ฝากคุณนวรัตน์พาเที่ยว
ไป ไปเตรียมของอะไรดีกว่า
โอ้
แล้วกันนะคะ
นะเธอเนาะ
เลิศ
หนูไปเฝ้าบ้านต่อนะคะพี่จิ๊กขา
จ้า
ฝากตัดหญ้าด้วยนะหญ้าขึ้น
เขาบอกว่าบ้านนี้ไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงเขาไว้สองคน
แต่กับย่ากับย่ากับย่า
เลี้ยง
ก็ขำดีนะพี่เนาะ
นุ่งจุงกระเบน
อ๋อ
ยามตกกลางคืนทำตัวเป็นลากกระยม
อ๋อ
อ่ะพาชมบ้าน
นี่พี่จิ๊กก็แบบว่า
ค่ะ
รูปเนี่ยมีทั้งหมดในบ้านอ่ะกี่ร้อยรูป
นี่แต่ชอบ
เยอะ พี่เป็นคนชอบรูปภาพ
คือทำอย่างนี้ก็ดีนะไม่ต้องใช้วอลเปเปอร์นะพี่เนาะคือแบบ
ถูกต้องค่ะถ้าติดวอลเปเปอร์แล้วมันก็แพงไง
ใช่
อ๋ออย่างนี้ถูกกว่าเหรอครับพี่
อย่างนี้จะถูกกว่า
แถมอย่างนี้แถมได้ฟรีด้วยเนาะ
ได้ฟรีค่ะ
คุยไปคุยมาเดี๋ยวให้เรามีรูปเป็นพรีเซนเตอร์หน้าร้านอย่างนี้แล้วขอติดฟรี
ใช่ค่ะใช่
มุกเดียวกับพี่โก้เลยแล้วพี่จิ๊กขายไก่เงินไก่ทองนี่หมาย
ค่ะ
เออ
ถึงว่า
ก็ไก่เงินไก่ทองก็คือ
อืม
จิกเงินจิกทองเข้าบ้าน
นี่โอ้โห
ก่อนที่จะเดินทางไปทุกมุมคือไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกของความขยัน
อ๋อ ขยัน
แล้วก็อดทนมุมานะคุยเขี่ย เก็บเล็กผสมน้อย
แล้วตุ๊กแกด้วยนะครับพี่
ตุ๊กแกนี่คือเวลาพี่จะขึ้นบันไดบ้านไปเนี่ยก็คือจะเจอตุ๊กแกจะเจองูจะเจออะไรเนี่ยหมายถึงว่าปกป้องไม่จะได้ไม่มีศัตรูขึ้นตามรังควาน
เจอหมาเจอ
อ๋อ
ขึ้นไปบนข้างบน
ให้เขากัดศัตรูอยู่ข้างล่างนี่แหละแล้วเราก็สบายอยู่ข้าง
ใช่
และอัญมณีนั่นนะครับพี่จิ๊ก
บน
อัญมณีนี่ก็คือแก้วกัปการก็คือนวรัตน์ก็คือชื่อพี่อะค่ะพี่ก็จะเอามาแช่น้ำตลอดให้มีความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็งานไหลมาเทมาน้ำก็จะไม่มีการแห้ง
อืม
พี่จิ๊ก
ค่ะ
ไม่ต้องไปพึ่งหมอดูละพี่จิ๊กดูดวงดูฮวงจุ้ยดีกว่าเพราะว่าแต่ละอย่างพี่จิ๊กทำแบบเหมือนกับเหมือนมีเคล็ดน่ะ
เหมือนพี่เครสหมดใช่ไหมคะนี่ก็คือ
เออ
ทุกอย่างคิดเองเออเองหรือเปล่า
เหมือนกัน ต้องคิดเองเออเองและอย่างเดินเข้ามาเห็นโมบายไหม
อ้าวไม่มีหลักสูตรอะไรเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้มีใครบอกพี่เหรอ
ไม่มีหลักสูตรอะไรเลย
ไม่มีหลักสูตรคืออยากทำอะไรก็ต้องทำเพราะบ้านเราเรามีความสุข
อ๋อคิดเอง
ฉันมองไปไกลๆนั่นม้านะ
ม้าก็มีความอดทนนะ
อ๋อ
โอ้โหหนัก
เพราะว่าบันไดแต่ละขั้นของพี่ที่ขึ้นก้าวไปจะเป็น step แห่งชีวิต
อ๋อ
เออ
แต่ละชีวิตพอเวลาก้าวไปแล้วเหนื่อยก็จะไปเจอความอดทนมีมานะก็คือเหลือไปเห็นม้า
ก็เลยต้องอดทนต่อ
หลังจากนั้นต้องอดทนต่อเพื่อที่จะขึ้นต่อไปอีก
จะเหนื่อยก็ไม่ได้ละ
เหนื่อยไม่ได้แล้ว
อ่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะเราไปตรงนั้นพี่ปีกซ้าย
ค่ะ ค่ะ
ปีกซ้าย
เขามีปีกซ้ายปีกขวา
อันนี้ก็คือ
วิวายพี่จิ๊กไม่ดื่มไม่ใช่เหรอ
อุ้ยวายเพียบเลย
พี่จิ๊กไม่ดื่มแล้วทำไมมีไวน์เยอะอย่างเงี้ยพี่
อันนี้เก็บขวดเปล่าของชาวบ้านเข้ามา
จริง
จริง
ทำตัวเป็นไฮโซ
ไปงานไหนขวดหมดแฮปก็ใส่กระเป๋ากลับมาบ้าน
แฮปใส่กระเป๋า
เออ
กลับมาดูดีเนาะ
งานแต่งงานของน้องฮาพี่ก็ไปห้อยสอยมาเหมือนกัน
อุ้ย แต่ดูเลิศมากดูแบบว่าโอ้โหเป็นคนที่มีแบบสมาแบบเขาเรียกว่ามีปาร์ตี้บ่อย
ค่ะ ขวดเปล่าหมด
ไป
ค่ะ
มีดื่มไวน์
ไม่ใช่เลยเอามาจากงาน
เอามาจากงานอื่นหมด
งานอื่นหมด
นี่พี่หน้ามุมนี้
เลิศ มุมนี้
ค่ะ
รางวัลเพียบเลยอ่ะ
อ่ะมุมนี้รางวัล
นี่จิงเกอร์เบล
นี่รางวัลอะไรเนี่ย
นี่อะไรรางวัลแห่งชีวิต
อันนี้น้องเจเจ
อ๋อน้องเจเจ
น้องเจเจ
ลูกพี่จิ๊ก
รางวัลแห่งชีวิตเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้ว
อ๋อ
รักมากนะ
น่าใช่
ค่ะรักมากก็จะทำเป็นรูปภาพให้เขายืน
เวลาเขาไม่อยู่หันมาก็คิดถึงเขา
ค่ะอันนี้ก็อยู่ซานฟรานที่น้องเจเจหล่อมาก
เจเจ
ใช่ใช่
ค่ะ
อย่าให้ไปเจอพี่โก้บ่อยนะ
เดี๋ยวจะให้พี่โก้ปลุกปั้น
ใช่
ปลุกปั้นหรือปลุกปั้มดี
เอาแบบพอๆกับ เคนธีรเดชก็พอนะ
แล้วนี่อันนี้อะไรอ่ะอันนั้นเคนอันนี้อะไรอ่ะ
มาริโอมาริโอ
อันเนี้ย
อันนั้นน้องเคนอันนี้น้องอะไรอ่ะ
น้องข่าว
โถลูกเป็นน้องคาวแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วเจอลูกบ่อยไหมพี่จิ๊ก
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ยืนคุย
ไม่บ่อยปีละครั้งนี่
ปีละครั้ง
ก็สาดอีกแล้วเห็นไหมเป็นน้ำ
น้ำอันนี้เพื่อ
เพื่อที่จะเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างจะต้องเติมเต็มเนี่ยคือเวลาเราไม่เต็มอะไรจะต้องมีคนมาเติมเต็มให้เรา
อ๋อ
ค่ะ
ถึงว่าน้ำทุกบ่อเต็มหมดเลยพี่จิ๊ก
เต็มหมดเลย
นี่เห็นข่าวไปงานมามากยกเข้ามา 4-5 ลังอ่ะ
ไม่เขาฝากมาเอาคืน
เขาบอกว่าขอคืนสัก2 ลังได้ไหม
เขาบอกให้มาชิมรสใหม่
เอออ่ะ
โอเค
โอเค
นี่เห็นไหมคะนี่ตู้ก็เรียบร้อย
อุ้ย
อ๋อ
นี่ก็นี่ซื้อหรือได้ฟรี
นี่ อันนี้ได้ฟรีสิคะ
ดีจังเลยอ่ะชีวิตนี้
ไปงานอีซูซูแพลตินัมมาแล้วก็เอาถุงใหญ่ๆค่อยๆเก็บ
เก็บตามโต๊ะใช่ไหม
เก็บตามโต๊ะเยอะมากเลย
ดีนะพี่
ค่ะ
ชีวิตที่มีความสุขมากเลยพี่
ชีวิต
จิ๊กชีวิต
จิ๊ก
นี้ค่ะ
นี้ซื้ออะไรบ้าง
ชีวิตนี้ชื่ออะไรบ้างเหรอแก้วสารพัดนึกข้างบนที่แขวนอยู่นะ
อ๋ออันนี้คือซื้อ
อ๋ออันนี้คือซื้อ
ค่ะซื้อการแก้ว
เครื่องครัวได้มาฟรีด้วยป่ะพี่
เครื่องครัวได้มาฟรีอันนี้ก็จะเอามาจากเมืองนอกนานแล้วนะอันนี้ก็จะมาตกแต่งนานแล้วแต่บ้านพี่ไม่มีครัวไม่ทำครัว
เห
อ่า
เพราะพี่ฝากท้องไว้ตามกองถ่าย
รอ อ๋อ
แล้วยังไม่พอเมื่อกองถ่ายเลิก
ก็เก็บกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับมาบ้านเอามาฝากพี่เลยนะ
ก็หิ้วกลับมาบ้าน ป้าศรี
ป้าสีคุณซื้อป้าสีอยู่มาหลายปีแล้วยัง
เอาแล้วป้าสีทำอะไรทานล่ะพี่
อยู่ ป้าศรีเหรอเขาก็ทำของเขาครัวข้างนอกอยู่มุม
ครัวข้างนอก
อ่า
เล็กๆของเขา
ข้างในคือต้องสะอาดทุกอย่าง
ต้องข้างในต้องเนียบคือพี่จะไม่มีบ้านจะไม่มีกลิ่น
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่จิ๊กอาบน้ำเสร็จนะแม้จะตีหนึ่งตีสองต้องทำไงนะพี่
ต้องเช็ดห้องน้ำเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำต้องสะอาดสวยขนาดห้องน้ำแขก
สะอาดสะอ้านสวย
ห้องรับแขกค่ะ
บรรยากาศน่านั่งมากเลยนะพี่นะ
นึกเอาเอง
ค่ะส่วนใหญ่พี่นั่งพี่ก็จะเอาหมอนโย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 นแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนตรงนี้พี่มีความสุขมากกับ
เนาะ แล้วพวกน้องๆในวงการก็มานั่งเล่นบ้างคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่จิ๊กเข้าวงการมากี่ปีอะครับ
มานั่งมานั่ง โอ้ยท่านนับไปก็เกือบ30 ปีแล้ว
ถือว่าเข้าเร็วแล้วก็อยู่มายาวนานมาก
ผลงานแรกก็หนังเลยใช่ไหม
หนังพี่เล่นหนังมาก่อนก็
เออพี่จิ๊กเล่นหนังกี่เรื่องครับพี่
พี่เล่นหนังมา300กว่าเรื่อง
แล้วเป็นนางงามด้วย
ใช่
นางงามอะไรพี่
นางงามสมัยก่อนคือนางงามออดาร์
มิสออดา
เออ
ฉันจำได้จิ๊ก จิ๊กจิ๊กใช้ออดา
วันละครั้งเว้ยวันละครั้ง
แต่แบบว่าพี่จิ๊กนี่ก็แบบถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เหมือนกันเนาะ
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะใครที่บอกว่าขายของไม่ดี แต่ถ้าเกิดใช้นางเป็นพรีเซนเตอร์เมื่อไหร่ของชิ้นนั้นขายระเบิดระเบ้อ
ขายดี จริง แล้วพี่จิ๊กหนังเกาหลีเลยเนี่ย เราต้องดูตอนนอนใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องก็ในเก้าอี้ดูหนังเกาหลีของพี่
งั้ นเดี๋ยวคืนนี้เรามานอนคุยกันดีกว่า
แน่นอนอุ้ยตายรักกับยมมาแล้วก็รักกับยมนะ
อืม น่าสนใจ อ่ะอุ้ย
ก่อนจะนอนต้องดื่ม
นี่
ขอบพระคุณ
น้ำ
จะเข้านอนแล้วนะเนี่ยเอาน้ำได้กิน
เอาเข้านอน ทาน
จะได้
น้ำขอบคุณ
น้ำ
นอนหลับ
มาก
ขอบพระคุณเป็นอย่าง
สบายดีไง
ค่ะโอ้เห็นไหม
แรงค่ะ
พี่เอบี
คะ
ก่อนนอนต้องดื่มน้ำนะฮะ
น่ารักไหมคะ ขอบคุณค่ะเห็นไหมคะนี่ น่ารักไหมคะ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะมานอนดูหนังเกาหลีด้วยกันไหมคะ
โอ้ยยังคิด
ทำไมทันอย่างเงี้ยทำไมรู้เอามันออกนิดเร็วขนาดนั้นน่ะแหม
ตายแล้ว
คืนนี้นอนดูหนังเกาหลีด้วยกันไหมคะ
ดีค่ะดีนอนดูหนังเกาหลีเลยค่ะ
ดีนะคะ
แต่ก็เพลินดี
ได้เลย
แล้วจะเกาตัวเอง
เนาะ
เปิดไหมคะ
ด้วย
<laughs>
รู้แล้วว่าทำไมพี่จิ๊กถึงแบบว่าแบบสนุกสนานแบบว่าเป็นอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่
เป็นยังไง
มีสองคนนี้
เป็นไง
สยาสยา
อ๋อ
ค่ะ
ส
ใส่
ใส่ยา
ยาไงยาจะออก
ยาหยอดยาทุกวัน
ค่ะหยอดยาทุก
เนาะ
หยอดยา
วัน
สวยและอารมณ์ดีเดี๋ยวเราต้องถามเคล็ดลับแล้วว่า
จ้ะ ยังไง
เคล็ดลับอะไรเดี๋ยวไป
เรามาถามกันก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราหาที่นอนกันดีกว่า
In your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone.
ฉันรักกันแค่คืนเดียว
One night only.
ปกติแต่งตัวอย่างนี้นอนกันเหรอ
ใช่พี่เป็นคนชอบเสือ
ฮันน่าก็ชอบลายเสือเหมือนกัน
เหรอน้องฮา
จริง โดยส่วนตัวแล้วชอบมากพี่จิ๊ก
จริงๆ
หนูเพิ่งรู้
พี่เป็นคนชอบเสือมากของพี่กางเกงในก็เสือ
ก็เลย ไหนขอน้องดูหน่อย
แต่ของน้องอะสักลายเสือ
น้องหนักเลยเอ้ย
แล้ววันนี้พี่จิ๊กจะพาเราไปนอนที่ไหนอะครับ
เรานอนห้องนี้ดีไหม
นอนห้อง
นี่ห้องนี้
เป็น
พ่อหนุ่มเสือหรือเปล่า
นี่ห้องเสือเหมือนกันค่ะ
ห้องใครอะครับ
ห้องไปดูห้องใครแต่น
ห้องผู้ชาย
นี่ห้องผู้ชาย
ห้องผู้ชาย
แต่พี่จิ๊กเขายังรักษาคอนเซ็ปต์นะคุณนาย
เห็นไหม นี่
พี่
อ๋อ
เอบีค่ะ
จ๋า
มีผู้ชายมาหน้าบ้าน
พี่บิ๊ เอาเหรอ
รู้สึกจะเป็น messenger เอาของมาให้ฮาน่า
จริงเหรอ
อุ้ยเหรอเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมานะ เออ
พี่จิ๊กตามสบายก่อนนะคะ
จ้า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 
จ้า
น้องมาค่ะมอเตอร์ไซค์มา
จ้า
หนูว่าให้มากันสองคนเลยจะได้ไม่แย่ง
ได้
เออ
กัน
พี่สีล็อกบ้านเลย
พี่สี่อย่าให้เข้ามันนะ
ว่าสีปิดประตูให้แน่นเลยนะ
ให้ออกไปอยู่กับ messenger เลย
ไป ลากพี่จิ๊กเข้าห้อง
นี่ห้องพี่
พี่จิ๊กน่ารักมากนี่ห้องน้องทีเจ
ห้องน้องส่วนใหญ่ ห้องน้องจีเจ
น้องทีเจ
นี่ใครทำให้พี่จิ๊ก
พี่จำเอง
ทีเจกู๊ด
จิ๊กทำหมดเหรอ
ค่ะ
แมน
ใช่ค่ะ
และนี่แหละพี่จิ๊ก
ก็หมดเหมือนกันค่ะพี่ออกไอเดียเอง
เป็นนครนิวยอร์กเหรอคะ
ถูกต้อง
โอ้ย
พี่จะออกไอเดียเองทำเองอะไรต่างๆนานาเอง ค่ะ
สวยน่ารักน่านอน
คิดเอง โอเคป่ะ
แล้ว เวลาคิดถึงลูกก็เลยมานอนห้องลูกใช่ไหม
ใช่ ค่ะก็จะมานอนห้องน้อง
อ้าวโยนตุ๊กแกลงมา
พี่จิ๊กค่ะตัวนี้หรือเปล่าที่ต้องนอนกับพี่จิ๊กทุกคืน
ถูกต้องค่ะตุ๊กแกตัวเนี้ย
พี่โก้รู้หรือเปล่าพี่จิ๊กเวลาเขาหลับเนี่ยนะเขาต้องหลับในความตุ๊กแกทำไงพี่เวลานอนทำไงพาดไหล่พาด
จิก อ่ะ เออ
พี่ก็เนี่ยเวลานอนพี่ก็จะตุ๊กแกพาดไว้อย่างเงี้ย
บ่าไง
กูเชื่อแล้วพี่จิ๊กชอบตุ๊กแกเพราะบ้านพี่ตุ๊กแกเต็มนี่
ค่ะ ทั้งตุ๊กแกอีโกน่า
นี่เป็นกบเป็นอะไร
ไม่ใช่นั่นกบกบ
เป็น
อย่างเงี้ย
กบ
กบค่ะ
เออ
รอพาดทุกคืนถ้าคืนไหนไม่พาดล่ะนอนหลับไหม
ไม่หลับค่ะมันต้องมีอะไรหนักๆ
เออ
เนาะ
ค่ะชอบ
ขาดความรักความอบอุ่นหรือเปล่าเนี่ยหาจากตุ๊กแกใช่
แล้ว
ค่ะเด็กเกิดก่อนกำหนด
ไหม
ไม่แล้วพี่จิ๊กแบบว่า
ค่ะ
อยู่บ้านบางทีก็มานอนห้องน้องทีเจ
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบ คือยังไงคิดถึงหรือว่า
ก็คิดถึงแล้วบางทีก็ใกล้ๆที่ดูทีวีพี่ก็เออปุ๊บแล้วก็ก้าวเข้ามาเลย
พอนอนเสร็จก็ดูหนังเสร็จก็เลื้อยเลื้อย
ใช
เลื้อยเล่
เลื้อย
ก็เลยขึ้นมาเลย
ยค่อยๆคลานเข้ามาเลยนะและนี่เป็นที่ถังป๊อปคอร์นใช่ไหมพี่เวลาดูไปก็กินป๊อปคอร์นไป
ถูกต้องค่ะถังป๊อปคอร์นพี่ก็ป๊อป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 
มีดาราเกาหลีเต็มเลยอ่ะ
อันนี้ทำเองนะเขาบอก
ทำเองเหรอ
พี่จะชอบดาราต่างประเทศมากเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งไม่มีตัวตนที่พี่เห็น
อืม
อ้าว
พี่จะสัมผัสไม่ได้พี่ได้แต่เพ้อเจ้อนะแต่ถ้าเป็นตัวตนๆแล้วเนี่ยเวลาพี่เจอแล้วเดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าตัวเองจะบ้าคลั่งอะไรแค่ไหนเดี๋ยวคนอื่นจะว่าเลยว่าอีนี่บ้าผู้ชายบ้าอะไรอย่างนี้
พี่จิ๊กแล้วมันมีข่าวตอนนี้ก็มีในหนังสือพิมพ์สมาคมกินเด็กอ่ะพี่จิ๊กเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ค่ะ อืม จริงหรือเปล่าคะ
ใครบอกเขาเป็นนี่เลยแม่ครัวสำหรับทำ
เป็นแม่ครัว
เอาเด็กมาแกงเลยลงหม้อแกงเพราะว่าพี่จิ๊กเนี่ยเด็กๆก็ชอบพี่เยอะหลายๆคนมีเคล็ดลับไหม
ไม่จริง อ๋อ พี่ว่าเด็กๆสมัยนี้เขาก็จะชอบผู้ใหญ่ที่อบอุ่นพูดจากับเขารู้เรื่องและเด็กสมัยนี้ชอบหันมาชอบผู้หญิงแก่ๆอะไรเงี้ยคือ
อ่า
เขามีประสบการณ์หรือ
มีอายุ
ไม่แก่ผู้หญิงมีอายุนิด
เปล่าเขาบอกว่ามี
ผู้หญิง
อายุ
นึง
มีอายุ
มีอายุนิดนึงไม่ทำแก่เราไม่แก่
ใช่
อย่างนั้นเรามาเคลียร์กันไหม
การ อือฮึ
ว่ามีใครบ้าง
คดีหนึ่งแต่ละคดีที่ผ่านมา
เอออย่างเช่นหนุ่ม
หนุ่มโพ
อืม
กล้ามปู
สท่าอย่างนี้เลยจ้ะ
หนุ่มกล้ามปู
โพสท่ากันแบบโอ้โห
ปกหนังสือมีชื่อก่อน YZ อะนะเออ
ใช่
อ๋อหนุ่มนั้นไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คือคบไปสบายๆไม่มีอะไร
อ่า
อืม
สุดท้ายแล้วก็คือวันเวลามันก็ผ่านไปว่ามันไม่ใช่นะก็คือก็ต้องจบกันไปโดยดี
อ่า
จ้ะ
ค่ะ
แล้วมีหนุ่มที่สองอีกหรือเปล่าฮะ
ยังนะ
ยังไม่เข้าวินเหรอ
ยังค่ะยังไม่เข้าวิน
แล้วนิสัยอะไรที่รับไม่ได้เลยคือถ้าเป็นอย่างนี้อย่ามาเข้ามาใกล้ๆจิ๊กนวรัตน์เลยเนี่ยรับไม่ได้ใช่
คือนิสัยเห็นแก่ตัว
อืมหน้าตาต้องมีสเปคไหมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามาต้องหน้าตาดีนิดนึง
พี่ไม่มองหน้าตานะพี่มองสมองเฟี้ยงมาแล้ว
พี่มองที่ไหนอะ ที่ถ่าย image อะออกมาโอเคไหมพี่
ค่ะ อ๋อ ถ่ายโอเคเหรอ
เออถ่ายโอเคอะโอเคไหมโอเค
ก็โอเคนะเป็นคนก็น่ารักนิสัยดีแต่บางครั้งคนเรานิสัยดีหรือดีดูดีในตัวเราแต่ก็ไปกับเราไม่ได้มันก็มีเยอะนะเพราะพี่กับเขายังไม่รู้จักกันลึกซึ้งนะแค่ผิวๆว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีมันมีปัญหาซะก่อน
พี่ อืม อ๋อเลยไม่ได้เข้ากัน
อ่า ค่ะก็เลยไม่
ไม่ตายแล้วไม่ใช่เลยเข้ากันไม่ได้เออ
ได้คิดที่จะเป็นแฟน
ไม่แต่ก็ว่าเคยมีเพื่อนแบบว่าผู้ใหญ่สไตล์อย่างพี่จิ๊กเยอะนะ
เออ
อือฮึ
จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้มองเรื่องอย่างว่านะ
อือฮึ
แค่แบบมีความรู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนเนี้ย
มีเพื่อน
มันแบบทำให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยแค่แบบไปเป็นืเพื่อนกัน
อ ม
มันปึงปังนะรู้สึกแบบอุ้ยปึงปังฉันต้องแต่ง
ตามงาน
อ๋อ
ตัวสวยฉัน ต้องแบบอะไรเงี้ยมี
ไม่ได้คิดอะไรไงแต่จริงๆพี่
ไปออก
อืม
จิ๊กคิดไหม
โดออก
คิดอุ้ยไม่คิด
หนูอุตส่าห์ช่วยพูดมาต่างๆนานานะคิดใช่ไหม
ไม่หรอกพี่ว่ามันเป็นที่ว่าพี่เปิดใจไหมเปิดใจคือพี่ดีกับทุกคนสนุกสนานเฮฮาไปตามเรื่องตามราวอะไรอย่างนี้นะ
แต่น้องว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่มีทักษะในการตั้งฮวงจุ้ยด้วยหรือเปล่าหนุ่มๆหรือใครๆก็เข้ามาหลงมีตุ๊กแกมีไก่มี
อือฮึ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยชอบดูดวงหรือเปล่า
เป็นคนชอบดูพี่จะคบใครพี่จะดูหกโงโห
ยังไงล่ะ
ไม่เจอเหรอ
ไหนบอกว่ามันสองคนอ่ะมันมาทั้งวินเลยอ่ะน้องฮา
ก็เขาเห็นมากันเป็นลายเสืออย่างนี้เขากลัวสองคนจะน้อยไปไง
นี่แต่น้องว่า
เออ
หมดสวยเลยอ่ะ
นะ ตะกี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าหน้าตาดีๆเนี่ยอีกหลายคนเลยนะพี่ที่กำลังจะทยอยมาอีกอ่ะ
จริงเหรอ จริงป่ะจริงเหรอ
นี่ไม่เชื่อเดี๋ยวน้องพาไปนี่
จริงเหรอ
จริงนัดไว้นี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนจริงเหรอ
หอข้าวหากินเลยใต้ต้นขนุน
จริงจริง
จริงนะ
อีก
จริงเนี่ย
โกโก้
พี่ไปดูสิใต้ต้นขนุนตรงเนี้ย
หลอกกัน
หลอกล่อไปอ่ะ
เนี่ยตรงนั้นอ่ะ พี่ดูสินั่นแหละ โชคดี พอกันจะได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวให้รักยมแบบลงมอดมงหายไปก่อน
แล้วก่อนคบกับรักยมนี่ดูหมอด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อพี่ก็เป็นคนชอบ ดูศาสตร์หน้าแบบฮวงจุ้ยคนนะค่ะใช่
อ๋อเหรอ แล้วพี่จิ๊กกับกระแสข่าวหลายๆข่าวที่ผ่านเข้ามาตลอดเลยตั้งแต่ตอนก่อนที่พี่จิ๊กแบบเป็นนางเอกหายไปสักพักกลับมาเขาบอกว่าเป็นนางเอกติงตองหนึ่งละตอนนั้นสนใจกับข่าวไหมไม่สนใจ
อืม อืม เออ ไม่สนใจค่ะพี่รู้เวลาใครจะพูดอะไรมารู้แต่บางทีแล้วจะไปต่อกรทำไมล่ะแล้วก็ไม่ควรไปต่อกรเนอะเราก็ต้องนิ่ง
แล้ว error ใส่เขาไปเลย
ก็เออเลอ
ทำเอองงเลิก
แต่บางทีก็เออจริงๆนะ บางทีก็เออจริงๆบางทีก็เอ๊ะอะไรวะ มันนึกได้ว้าย3 วันผ่านไปแล้วนี่ มันพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ มาเคลียร์กันหน่อยดิ
และนี่กับเรื่องเขาบอกว่าพี่จิ๊กเนี่ยเกิดมาเลยจากละครสามใบเถา
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าสามใบเถาจะเถาแตกกันหมดแล้วจริงหรือเปล่า
ก็ไม่แตกนะก็ยังคบกันอยู่แต่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีหน้าที่ทำมาหากิน
ใช่ไหม
บางคนก็ไปสถานีตำรวจไปเอาของคืน
กันไปหมด
บางคนก็ไป
<laughs> บางคนก็ไปอยู่บ้านพักคนชราเอ้ยไม่ใช่ ยังอยู่
จริงๆแล้วเถาไม่ได้แตกนะ
เขาไม่ได้แตก
เขาจะสามัคคี
ยังครบอยู่
ค่ะ
แต่สามคนต่างไปได้ดีกันหมด
มารวมกันทีหนึ่งก็เป็นสามใบหนาด
มันคืออะไร
ใช่
ใบหนา
แต่
ไหม
ไว้ไล่ตีผีไงล่ะ
เดี๋ยวมาถามกันดีกว่า One Night Only เนี่ยต้องเกี่ยวกับการนอน
กันนอน
ใช่
เวลานอนพี่จิ๊กแต่งตัวยังไงนอน
ลายตุ๊กแกไง
ลายตุ๊กแก
นี่ลายเสือลาย
ใช่
ลายเสือลายอะไรอย่างงี้จริง
ตุ๊กแก
ถูกต้องพี่เป็นคนชอบเสื้อผ้าลายสัตว์มากวันดีคืนดีก็จะแต่งชุดอะไรของพี่บางๆจีสติง
ตัว ซีทร
แล้วแต่งูค่ะ
เออ ทุกอย่างจะเป็นเรื่องราวหมด
มีไม่ใส่อะไรไหมมีไม่ใส่อะไรไหมนอนด้วยไหม
ถูกต้อง ก็มีจัดตัวเข้าผ้าห่มไปเลย
ถ้าพูดถึงการนอนมันก็ต้องมีคืนที่ประทับใจที่สุดในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
คืนถ้าเกิดให้นึกถึงเนี่ยคืนนั้นจะเป็นคืนไหนครับ
คืนที่พี่นอนดูหนังเกาหลีแล้วปรากฏว่าพระเอกกับนางเอก โกรธกันทะเลาะกันแล้วมันไม่ได้กัน
อ่าฮะ
ทำให้นางเอกเนี่ยไปได้กับตัวรองทำให้พี่นอนไม่หลับทั้งคืนต้องนอนคิด ค่ะ
อันนี้ก็คือที่ประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุด
ว่ามันไม่ได้กับนางพระเอก
ใช่ไปได้กับตัวรอง
ไปได้กับนางรอง
มันอาจจะเป็นโอกาสของเรา
ถูกต้องเราต้องคอยเสียบหาพระเอกให้ได้
และนั่นคือมันจบอย่างนี้
นี้ ถูกต้องนั่นแหละค่ะทำให้พี่นอนไม่หลับทั้งคืน
เออเป็น
ที่พี่
มันเป็นคืนที่จดจำใช่ไหม
หนู
ถูกต้องทำให้พี่ต้องเสียเวลา3
เป็นหนู
วันดูอีซีรีส์อันนี้จบและนางเอกดันไปได้พระรอง ซึ่งพระรองก็หน้าตานี่แบบ
แล้วโกรธไหม
เหี้ยมากหน้าตา
โอ๊ย นี่ก็
แป๊บนึงนะคะขอรับโทรศัพท์หน่อย
เออไม่เป็นไรพอออกมาเสร็จ
ถ่ายรายการอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะ
กรีด กรีด สุดนี่เครื่องฉันปิดไปเลย คุยต่อ
ดึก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 อย่างนี้ทุกทีเลยคนจะโทรหาเรา
ราย รายการเราไลฟ์ไลฟ์
เหรอ
ไลฟ์ใช่
เออ
อ๋อรายการสดรายการสด
เออ
รายการสด บอกว่าโทร
ของใคร
ของพี่
เนี่ย
ฮัลโหล
ว่าอะไรเหรอ
แล้ว
จ๋า ตอนนี้เหรอไม่ไป จะชวนไปดิ้งแดงดังเหรอไม่เอาจะนอนแล้ว
เออ
นอนเนอะโอ้โหเห็น
นอนกับหนู
ฮอต
ไหม
ก่อน
จริงๆฮอตมาก
นอนแล้วนะ
เออ
คุณนายนะคุณนายอย่าเยอะไปอย่าเยอะไปพอนะ
สั่งได้
หนุ่ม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 โทรมาทุกวันทุกคืนนะเนาะ
เออ
น่าอิจฉา
เขินเขินเขิน
วันนี้ก็แบบว่าคน
ตุ๊กแก
เดี๋ยวพี่โก้เดี๋ยวก่อนบรรยากาศในการนอนพี่จิ๊กต้องนอนยังไงมีอันนี้เกาะไหล่
เครียดก็หายเครียดนะ ฮะ
พี่จะนอนก็ธรรมดาเนี่ยจะต้องมีตุ๊กแกเกาะไหล่อยู่อย่างเงี้ย
ไฟต้องดับมืดสนิทเลยไหม
ดับมืดสนิทแล้วก็ต้องเปิดอันนี้ไว้
อ๋อให้เป็นแสงไฟอัน
ต้องเปิด
ค่ะ
อ๋อเป็นโรแมนติกนิดนึง
นี้ เออ
พี่ชอบ
ให้ได้ feel
งั้นเดี๋ยว
พี่เป็นคนชอบโรแมนติกค่ะ
เรามานอนดับไฟเปิดอันนี้ดูกันนะแล้วก็นอนคุยกันจนหลับดีกว่านะพี่จิ๊กเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดตอนนี้ ท่านผู้ชมอยากจะติดตามผลงานพี่จิ๊กจะทำอะไรจะดูได้อะไรบ้างครับ
จะดูได้อะไรพี่เล่นละครไว้นะคะ เล่นกับฟิล์มแล้วก็หนังก็เรื่องสวิงตีกอล์ฟต้องตีกอล์ฟตลอดทั้งเรื่องเลย
อืม
แล้วตี
อืม
แล้วก็เรื่องรูมเมทเป็นค่ะ
เป็นหรือเปล่า เป็นนะคะ
แล้วก็เรื่องรูมเมทเรื่องสวิงแล้วก็เรื่องคุณพ่อจอมเซียวก็กับฟิล์ม
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
เป็นนางเอกคู่ฟิล์มมาโดยตลอด
คู่ฟิล์มตลอดเลย
ใช่
อูแต่พี่จิ๊กเขา
ฟิล์มเล่นเรื่องไหนเนี่ย
เป็นแม่นะเป็นแม่
never die เนอะ เรื่องไหนพี่จิ๊กเป็นแม่พี่จิ๊ก never die จ้ะหนังกี่เรื่องต้องมีพี่จิ๊กตลอด
เออ จริงๆแล้วพี่จิ๊กจะมีโอกาสแบบว่าเลือกตัวแสดงได้ด้วยเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นนักแสดงเมน
ว่า ค่ะ อือฮึ
เลือกพวกเราบ้างนะบางครั้ง
อาจารย์
บอกเขาว่าอยากได้ฮาน่ากับพี่โก้ไปเล่นเป็นเพื่อน
อ่ะ เออ
ได
แต่งตัวเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ได้นะ
้ อ่ะได้แล้วเวลาพี่โก้มีงานอย่าลืมเอาพี่เหนาไปมั่งนะ
เออให้หนูเป็น
โอเคโอเคเรา barter กันนะโอเค
barter กันนะ
น้องหาด้วยนะ
ได้เลยพี่จิ๊ก
เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ไม่ปัญหา อ่ะเดี๋ยวเราปิดไฟพี่โก้ปิดไฟ
ได้ได้
อ่ะ
เร็ว
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันลืมกะจะนอนเลย
พี่จะนอนพี่
พอถึงอ่ะถ้าอย่างนั้นก็พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าแต่สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็คงได้ความบันเทิงแล้วก็รู้จัก
พี่จิ๊ก
จิ๊กนวรัตน์มากขึ้นเนาะอย่างนั้น่ลาไปก่อนนะครับ
ใช
Good night ครับ
คุณนายค่ะ
สวัสดีครับ
ปิดไฟพี่โก้หา
นี่เนี่ยโรแมนติกจริงๆอะพี่จิ๊ก
นี่แน่ เห็นไหมเห็นไหมนอนแค่นี้
อุ้ยพี่จิ๊กรอดอ่ะมันมีบรรยากาศข้างๆนี่หนูขอถอดเข่าได้ไหม
เลิศไหม เอ๊ะ
เออ
And then I'm gonna be gone.
ฉันรักกันไม่คืนเดียว
One night only.